สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว Nubia Neo 2 5G กันค่ะทุกคน หลังจากที่พีเพเอามาให้ลองใช้สักระยะหนึ่งแล้วนะ อันนี้ส่วนตัวเรานะคะ คือใช้งานทั่วไปนะ เล่นเกมนิดหน่อย เพราะว่าไม่ใช่สายเล่นเกม แต่เราว่ามันเหมาะกับสายเล่นเกมมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เพราะมันจะมีปุ่มนะคะ นี่เราปุ่ม trigger นะ นี่ปุ่มหรือปุ่ม LR นะคะ ทุกคน นี่ เหมือนจอยเกมอะแบบให้อารมณ์เหมือนจอยเกมเลย นี่ เท่มาก นี่แสงอาจจะไม่เจอ นี่แล้วเราเอามือออกนี่นะคะ นี่นะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกล้องนะคะ body เครื่องนะ เฮ้ย สวยนะ ทุกคนเท่มากเลยอะเท่เลย ดูกล้องสิ จับถนัดมือแล้วก็รู้สึกแข็งแรงเลยค่ะ วัสดุแข็งแรงนะเนี่ย นี่นะคะ นี่นะ body สวยเลยค่ะทุกคน นี่ด้านข้าง ด้านหลัง ชอบมากอย่างนี้เนาะ สายเล่นเกมก็คือถูกใจสิ่งนี้มากเลย เจ้าตัวนี้นะคะ มาในขนาดหน้าจอนะคะ 6.72 นิ้วนะ เป็นหน้าจอแบบ IPS ค่ะ ความละเอียดก็จะเป็น Full HD Plus นะคะทุกคน นี่ อัตรา refresh นะคะ ก็จะอยู่ที่ 120 เฮิรตซ์ ส่วน CPU ก็จะเป็นตัว Unisoc T820 นะคะ รองรับคลื่น 5G ด้วยนะ โอ้ จึง นี่ ดูไปพร้อมกันเลยค่ะ อาจจะแบบมืดบ้างเพราะว่าห้องเรานะคะ มันไฟไม่พอนะ โอเค ส่วนรอมนะคะ ให้มาเยอะเลยนะ 256 ดีเลย โอเค ต่อไปพูดถึงเรื่องกล้องนะคะ กล้องตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ กล้องหลังก็จะเป็น 50 ล้านพิกเซลนะ ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล หน้าก็จะ 16 มีเลนส์ depth ด้วย 1 ตัวนะคะ ด้านหลัง เลนส์ depth 2 ล้านนะ เลนส์ depth แต่สิ่งที่เราชอบนะคะ ทุกคนก็คือแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ก็คือใหญ่จุใจเล่นมันทั้งวันเลยค่ะเกมนะ ใครสายเกมก็คือเล่นเลยค่ะ 6,000 มิลลิแอมให้มาถึง 6,000 มิลลิแอมชาร์จเร็ว 33 วัตต์ ก็คือเล่นทั้งวันทั้งคืน ถูกใจมากนะอันเนี้ย ชอบ นะคะ นี่ให้ดูพร้อมกันเลย body เครื่องสวย ด้านหลังนะคะ แบตอึดด้วยนะ แบตใหญ่ด้วย 6,000 มิลลิแอมถือว่าจับถนัดมือนะคะทุกคน นี่ แข็งแรงด้วยนะ ชอบ สีสวยด้วย เท่ ส่วน ชาร์จก็เป็นType C นะคะนี่ ลำโพงคู่แบบ DTS นะคะ ชอบ เดี๋ยวเราจะลองกล้องหน้าให้ดูนะเอ้ยไม่ใช่สีกล้องหลัง โทษทีนะพูดผิดไปนิดนึง นี่อันนี้ก็คือวิดีโอนะคะ ที่มันมัวเดี๋ยวเราเช็ดเลนแป๊บนึงนะทุกคนโอเคแป๊บนึง ได้แล้วล่ะ ได้ไหมเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะขออนุญาตเช็ดเลนแป๊บนึงนะทุกคน โอเครีวิวไปเรียวๆเลยนะคะนี่ นี่ไงโอเค อย่างนี้เนาะ เราก็จะปรับเป็นวิดีโอก่อน เดี๋ยวถ่ายวิดีโอก่อนเนาะ นี่ค่ะ ทุกคนไม่ใช่เล่นนะ นี่ ถ่ายวิดีโอก่อนนะ ขยับนิดนึงเนาะ นี่ค่ะ ชัดนะ นี่ น่ารักน้องแบบน่ารักอ๋อ นี่ค่ะ นี่ เฮ้ยดีนะ ต่อไปก็จะเป็นกล้องนะคะทุกคนนี่เข้ากล้อง เนี่ยเราว่ากล้องนี่ก็คือดีเลยนะเดี๋ยวขยับให้ดู จะมืดนิดนึงอันนี้แฟลชนะคะนี่แฟลช เดี๋ยวเราปิดแฟลชแป๊บนึงนะ ลองปิดแฟลช เดี๋ยวนะทุกคนถ่ายก่อนนะคะ แป๊บนึงนะ อันนี้ก็คือในแสงที่มืดเลยนะคะมืดเลยนะนี่เพราะว่าห้องเรามันไฟไม่พอนะคะ นี่เราถ่ายวิดีโอแล้วแป๊บนึงนะ นี่คือวิดีโอนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาให้ดูนะแป๊บนึงโอเค อันนี้ก็คือวิดีโอนะคะทุกคน เนี่ยทุกคนเราชอบนะ ชัดเลยล่ะค่ะวิดีโอ โอเคเข้าวิดีโอเนาะ อันนี้ก็คือรูปนะคะที่เราถ่ายเมื่อกี้ นี่ ทุกคนชัดนะสวยด้วยดูดี ละเอียดนะคะเนี่ย ชอบอ่ะ ชอบกล้องตัวนี้อ่ะ เราก็ใช้งานแล้วเราก็ถ่ายกลางแจ้งเราก็ถ่ายนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือถ่ายในที่แสงน้อยเลยนะเพราะว่าห้องเราไม่สว่างที่เราบอกไปก่อนหน้านี้นะคะต้องขอโทษจริงๆนะทุกคน ต่อไปเรามาเทสลำโพงกันนะคะมาลองลำโพงกัน เข้าไปที่ YouTube เนาะแล้วก็นี่ค่ะเพลงตัวนี้เลย
Even when you feel low, you can still go.
ลำโพงคู่นะ
Even when you feel slow, you can still go.
ลำโพง คู่ DTS
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
โอ้
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
โอ้
To the system, I don't wanna be a slave.
เสียงดีเลยค่ะ
I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain.
โอ้ ดีเลยค่ะ เสียงชัดดีเลย แต่สิ่งที่เราชอบนะคะ ก็คือแบตให้มา 6,000 มิลลิแอมป์ แบตสะใจชาร์จเล่น ไม่ใช่สิ ชาร์จ แล้วก็ มันอยู่ได้นานนะคะทุกคน เล่นเกมได้ทั้งวันเลย นี่ ชอบมากอ่ะทุกคน ดูมีปุ่ม trigger ด้วยเนี่ย ใครสายเล่นเกมต้องจัดแล้วนะคะ เจ้าตัวนี้มาในราคา 6,990 นะคะทุกคน ถ้าใครสนใจก็จะแนบลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้ให้ทุกคนไปกดสั่งได้นะ เราก็รีวิวตามที่เราใช้งานมานะคะสักระยะหนึ่งแล้ว เพราะว่า พีเพก็ไม่ให้ลองใช้นะ นี่ค่ะ สวยค่ะทุกคน มีแสง เท่มาก เราชอบมากกล้อง ออกแบบดีไซน์สวยมาก body สวยมาก นี่ อันนี้ด้านข้าง แข็งแรงค่ะทุกคน ก็ให้ทุกคนนะคะ กดลิงก์ด้านล่างได้เลยถ้าสนใจนะ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ รีวิวอะไรที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะ ไปแล้วนะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย